สวัสดีค่ะ
ยืมเงินแน่ผู้ใดก็ได้
<laughs>
มันมีเงินจ่ายเขาก็สิออกได้บ่นี่
หมดเท่าใดเหล่า
อย่าปาก
อยู่จุจุ
ออกเงินใหม่
ออกเฮียนใหม่พะนะ
ค่ะเถียงหน้าพ่ท่านได้เฮ็ดดอกแต่ว่าซื้อของไว้แล้ว
เออรถมือนี้รถมาสองคันเด้อค่ะรถพอเติงคันหนึ่ง
คิดว่าที่แดงเนาะ
ยังว่า
ถ้าแม่นเอาอีแดงมานี่ปิ๊บเลย
เต็มเลยอ่ะพอดีเลยทีเนาะอีแดงมา
พ่อใหญ่
อีแดงมีเถิบ
อีแดงไว้เข็นยา
โอ้ยอีแดงไว้ตะเข็นหยาโอ
พ่อน้อมบอกว่าอีแดงไว้เข็นยา
โอ้คืออยู่กันคืออยู่อีแดงไว้เข็นหยา ซูเฟอร์เฮานะคะ พ่อหนอม อันอยู่ในรถนี่จักเจ้าละนี่แม่ไพ่
สาม
ไล่เบิง
สามสี่
สามมือสี่
เจ้า
สี่เจ้าโอ้ มีของแม่สีแม่ไพ่แม่สมแม่เกียรตินะคะในรถคันนี้รถพ่อหนอมส่วนในรถพ่อเติงก็จะมีของแม่อั้นแม่วอนแม่หน่อยนะคะเอ้าพ่อหนอมผุ่นพ่นยกหยังมาผุ่นเปนอน ได้อยู่ได้อยู่วางเทิงเลย วางเทิงวางเทิงมัดเลย
คนนี้เสียบได้บ่พ่อน้อง
เออรถบรรทุกอีหลีตัวละพี่น้อง
พ่อคุณบุกไป
งานนี่คุ้มเลยเดี๋ยวเราไปดูรถคันนู้นกันนะคะรถคันของพ่อตึง <laughs> ปาด จ้างรถบ่ ฮะ ผู้ใดซื้อแนวมวนไปแท่นี่แนวนิ่มๆ อยู่นี่สามสามสี่นะคะแม่ว่อนแม่หน่อยแม่อัน เออสามเจ้าตัวนี้
สามเจ้า
สามเจ้า
สามจะได้น่ะของแม่ว่อนเดี๋ยวนี้ของหมู่ข่อยบ่มีเลยล่ะ
ก็ไปซื้อไมโครอีก
แล้วแต่ซื้อว่าซั่น
คอยบอกว่าแล้วบอกว่าพากันมา
ไปแม่โคมันใส่บ่หลายดอก
ขั้น
คอยบอกว่าให้เอาหกล้อมา
เจ้าของเราก็เว้าว่าเอาหกล้อมาเราสิ แต่ว่าเจ้าภาพมาเอาไปอัพสองคันกับพ่อน้ำมันบ่หลาย
ผิดตีแม่ดิซะ ผิดที่ข่อยตีนี่ข่อยเติมน้ำมันให้ผู้ละพันข่อยกับผิดอีก
นั่นแหล้วหกล้อบ่ได้เติมหลายปานนั้นเนาะ
เขียน
หกล้อบ่ได้เติมหลายปานนั้น
ได้หามเว้าหูปาก
บ่หยอกกันได้ซื้อดอก
อู้อัน ผู้ใดที่บ่ไปอัน
แม่โค
แมคโคร
เอา
ท่านบ่ไปแมคโครไปขึ้นรถคันพูนถ้าไปสิไปแมคโครขึ้นรถคันนี้
ราคากันมันสิไปได้ตีบอกคือว่าคันนี้ตำรวจข่อยมากกันยัดแน่นๆแล้วก็ต้องไปนำกันตัวเนาะ
มันเต็มมันคือกันกันนั่นก็เต็มไปบ่ได้ดอก
ท่านก็เต็ม
พ่อเป็นกันไปด้วยกันหมดที่เรา
ก็ไปนั่งกันลูก
ไปนำกันโลด
บ่บ่แม่เจ็ดเพิ่นว่าเฮาไปแมคโครอยู่บ่เฮาไปกับบ่ซื้อเพิ่นว่า
เอากับหมู่เพิ่นซื้อเด้กับหมู่เพิ่นซื้อนั่นเนาะมันไปบ่ได้เนาะ
บ่มีนะบ่มีหม่องใจกับบ่ซื้อดอก
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งของก็เต็มรถแล้วยังเหลืออยู่คนอีกบัดนี้
เพิ่นเรียกมาถามว่า
พุ่นคน
เพิ่นให้มาถามเจ้าว่า
1 2 3 4 5 6 7 8
คือว่ารถคันนี้มันอัดจาก
รถคันนี้อัดมาจังไหน1 2 3 4 5 6 7รถคันนี้7คนนะคะรถพอเติง7คนนี่ ไปเตรียมไปเฮ้า เรียบร้อย จะไปต่อว่าสันปาดพ่อหนอมยังมัดบ้านแล้วอยู่ <laughs> พ่อหนอมยังมัดบ้านแล้วพ่อหนอมมัดบ้านแล้ว โอ้รถเยอะมากเลยนะคะ อยู่ร้านโยโย่สุรินทร์ ไป ล่อหมุน let's go ต่อเลยเฮ้า
ไปบ้านเลยบ่ไปดอกของมันหลายแล้ว
เล็กน้อยก็จะอยากไป
ไปบอกมันแล้วไปบ้านเลย
มันมาทำไมกัน
บ่เป็นหยังหรอก
โอ้งานนี่นั่งได้นั่งติดข้างแม่นบ่ว่างั้นนั่งก่อนแม่สีบัดนี้นั่งได้นั่งติดข้างตัวนี้โอ้ย
โอเค
น้ำมองนี่เด้เต็มบ่
ข่อยว่าฉันซ้ำนี่เองข่อยว่ามันคือมันพันกว่าซ้ำนี่เองเด้
สั่นนี่หยัง
จังหยัง มันคือพันกว่าข่อยว่า
แม่สีได้หยังแน่
ฉันบอกแล้วว่าใจฉันซื้อฉันซื้อฉันใจใหญ่
ได้แตะเครื่องคั่ว
ได้แต่เครื่อง
ข่อยก็คือเจ้าแหละถ้าข่อยเอา
มามื้อนี้ได้แตะเครื่องคั่ว
ข่อยยับยั้งชั่งใจไว้ซื่อ
อันนี้ไว้
อันบ่บอกเจ้าของไปอดเด้อใจเอ้ยอดเด้อใจเอ้ย
ฉันอดได้แต่ว่าอันฉันทำทาไปยืมเขาให้ฉันก็เลยเอา
เออ
อันว่าเพิ่น
แสดงว่าอาทิตย์นี้นี่
ทั้งน้ำพ่อใหญ่พี่คนเราหลาย
ฉันยืมกินอาทิตย์นี้ฉันยืมกินหมดเลย อาทิตย์นี้ฉันใช้หมดแล้วค่ะ
เดือนบ่ส้นเดือนตัวนี้
บอกลางอากาศ
จางมัน หาอยู่หากินเขาว่า
บ่ตายหาเอาใหม่เพิ่นว่า
นี่ล่ะตะเกียบคนบอกว่าไปน้ำเขามาเจ้าไปน้ำเขามาเจ้าเขาทาแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
เออมีคนสนับสนุนอีก
คนมาท่านหูมาละมอน คนส่ง
บัดติว่าบ่บัดติว่าไผข่อยให้เจ้าไปในเขาซื่อๆเจ้าคือได้ของมาหลายแท้
หลายกว่าเขาอีก
<laughs> มาเป็นหมู่เขาได้หลายกว่าเขาติ โอ้ยเนาะ
แม่ใส่รถเขาไม่ใส่หรอก
ปูนเขาปูนรถแรงเนาะรถเขาสิ่งเนาะ เอาไปใส่เกาะรถตัดติ
บอ
โอแมคโคร
แมคโคร
ไปแมคโครต่อ ดนๆได้ออกนอกบ้านเนาะ
มันสาใจไปเลย
เอาคือมือไปเอาเมลอนดีเนาะดนๆได้ออกนอกบ้านเนาะเอ้ยปลดปล่อยเนาะ
อันนั้นไปอีเอก
อันนี้มาเอิ้งดิ หลังๆนะคะอัดซีอัดซี
อันนี้คือบ่มีไผซอยเฮาได้ บ่มีอันยังก็ บ่มี
มีสปอนเซอร์
บ่มีสปอนเซอร์ต้องช่วยเหลือตัวเองนะเพราะว่าของของก็ของเธอ
ใช่แล้วเธอจะย้ายบ้านใหม่นะยายไพ
ใช่ค่ะ
เออเธอจะย้ายบ้านใหม่
แต่เสาฉันไม่ได้ยังไม่ได้ละค่ะ แต่ฉันซื้อของเต็มบ้านแล้วค่ะ
อะไรที่ยังต้องมี
เครื่องคั่วนี่
ที่กับว่าท่านนี่ค่ะ
เครื่องคั่วนี่เต็มเฮียนนะเนาะ
แม่นค่ะ บ้านเลขที่ว่าท่านมีแต่ว่าซื้อของไว้เต็มเฮียนไม่ให้พี่
เดี๋ยวไปหม่องใดล่ะเฮียนกับท่านได้เห็น
นี่เด้เฮียนมาตรการก่อนหะเนาะ
มาไปเฮือนข่อยก็ได้
บ่อีนางพิมพ์บอกว่าห้องนึงอ่ะเขาไม่ได้ของเขาไม่ไงไพ่เด้อว่าซั่น เออห้องของกูนี่ล่ะมึงบ่ได้ใส่น้ำกูดอกเลยว่า
มึงอยู่ซื่อๆไป
เออ ดูของมัน
ฝนตกนี่อัน
จะได้ก็อย่าให้ข่อยลืมมันนั่นเด้อ
อุดมสมบูรณ์ดีเนาะใบไม้เขียวนะ
อาหารลูกน้องข่อยแหละเนาะ
พูนแล้วมานี่จุดประสงค์อาหารลูกน้องกันนี่
เท่านั้นล่ะ
จักโค้ง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เต
หลายเติบอยู่แล้วหาโตเนาะ
บ่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
แม่น
ยามนั้นก็ต้มเอา
มันอยู่ขานอกแม่นบ่
แม่น
ขานอกอยู่แต่ขาในอีกคือเก่า
เขาท่านเขาบอก
ใกล้จะถึงแมคโครแล
อันนี้รถ้เขานั่น
วสี่แยกไฟแดง
โอ้ยไปใส่ประท่าน
ติดไฟแดงจ้า
ตาเติงตาแดงคนได้บางหนึ่ง เราอยากนอน
นู่นติดไฟแดง
เราอยากนอน
เราไปจับปลาเมื่อยเราก็เลยอินอยากนอน อันนี้โรบินสันแม่นบ่
ไป
นี่ไงโรบินสัน
โรบินสัน
อันนี้โรบินสัน
ของหลายจะแพง
มาใส่โต
มาแมคโครต่อ
มิเหลือบ่ล่ะ
รถดำคือสิหยุดแล้ว เพราะว่าอันนั้นเอาหมดแล้ว อันนี้ยังก็เขาเอิ้นเขาก็ว่ามึง
อันโย
โยเอาไปหมดแล้วคุณโยเอาไปหมดแล้วคุณแมคโครคือสิบ่ได้
แมคโครนี่คือสิบ่ได้กินเงินแม่ไพ่เด้อค่ะเด้อบัดนี้
กินเงินแม่ไพ่แล้วค่ะ
คุณโยเอาไปหมดแล้วว่าซั่นว่า เนาะ
อันเครื่องครัวเครื่องเฮียนเครื่องซ่านมันไงไพ่ยังไปถามหาถ้วยบ่ถูกใจอีก ฮะ
เขาบ่ได้บอกน้ำจากของ
เขาบอกน้ำเน่า
มาค่ะแม่ๆไปเที่ยวแมคโครน้ำกันบัดนี้เที่ยวแมคโครเสียกสิกลับบ้านเด้อค่ะเด้อ
ถ้วยบ่ถูก
มี เจ้าเสียลายปันไหนงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า